เรื่องที่พี่เบิร์ตบอกไว้นักอาชญาวิทยา
ค่ะ
คุณหมอตินนะโพรักษาเนี่ย
การสังหารเนี่ยเป็นอุบัติเหตุก็ได้ตั้งใจก็ได้
เขาก็มองว่าคำสารภาพของ แม่ของเด็กเนี่ย
ทำให้เขาจะต้องโกหกนะครับ
อาจจะยังเชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชม
พอทราบจากผลตรวจทางโรงพยาบาลตำรวจด้วยว่าไม่มีอาการ
ดร. ตรินโพรักษารับนักอาชญาวิทยาด้านพฤติกรรมและจิตวิทยามหาวิทยาลัยมหิดล
เวชนะครับ มันจะมี อาการของโรค pathological lying นะครับ
บอกแบบนี้ว่าคำสารภาพของแม่เด็กที่บอกว่าอะไรบ้างเป็นคนนำลูกไปวางไว้บริเวณคลองท่อติดกับแม่น้ำท่าจีน
โรคชอบโกหก แต่พอตรวจออกมาแล้วไม่มีอาการทางจิตนั่นหมายความว่าเขามีเหตุผล
ยังเชื่อถือไม่ได้ครับ ที่ผ่านมาแม่เด็กพูดจาวกไปวนมาหลายครั้ง
อาจจะช่วย ว่า คนที่เรา
ให้การเท็จต่อหน้าเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมฮะ และนี่ก็เป็นเวลากว่า22วันนับตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไป5 กุมภาพันธ์ ทำให้แม่ของเด็กมีเวลาจะเอาข้อมูลอื่นๆเนี่ยนะมาเติมในเรื่องราวให้มันดูน่าเชื่อถือขึ้น แต่ถ้าหากแม่ของเด็กพูดความจริง จะสามารถเล่าเรื่องราวได้เหมือนเดิมทุกครั้งไม่ต้องนึกย้อนครับอันนี้ที่หมอตินบอก
อ๋อ ค่ะ
ที่แม่เด็กอ้างว่าทำเด็กหลุดมือจนเสียชีวิต มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเด็กที่มีไข้สูง39องศาก็มีโอกาสชักแล้วเสียชีวิตได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องตกพื้น เรื่องนี้เนี่ยหมอตินมองว่าต้องหาร่างของเด็กให้เจอซะก่อนจึงจะพิสูจน์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
หากเราไปสอบปากคำเขาช่วง 1 2 3 วันแรกเนี่ยอันนั้นน่ะคือข้อเท็จจริงอารมณ์จริงๆกลัวก็กลัวจริงโกหกก็โกหกจริงๆนะครับในช่วง3วันแรกแต่ตอนนี้ถ้าไปถามไป ไม่ว่าจะมีข้อมูลหรือดีเทลอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาตั้ง22วันนะครับสามารถวางแผนใส่รายละเอียดเพิ่มเติมทำให้เรื่องมันน่าเชื่อถือมากกว่าเดิมได้เราจะต้องเจอศพก่อนและชันสูตรศพน้องครับจะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าหากมีการตกมันจะมีอาการช้ำทางสมองไม่ก็ศีรษะกะโหลกบินหรือแตกร้าวนะครับ
คุณผู้ชมฮะนับจากนี้ไปอยากให้ลองเปิดใจหน่อย
อ้าว
เราไม่สรุปนะว่า แม่ของเด็กเนี่ยเขามีความเป็นมายังไงทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงสารภาพแบบนั้นแต่มูลนิธิกระจกเงาครับถอดบทสัมภาษณ์แม่ของเด็กก่อนที่จะรับสารภาพเนี่ยอันนี้น่าสนใจน่าลองฟังดู
ค่ะ